สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเข้ารายการกับพิธีกรหน้าใหม่นะคะ มิ้นท์ชัชดาจันเจริญค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมตามที่คำถามที่ท่านผู้ชมถามเข้ามาเลยค่ะ ในคอนเซ็ปต์ที่ว่าใครไม่รู้กูรู้ค่ะ คำถามวันนี้รถอะไรมีค่ามากที่สุดในประเทศไทย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เจษฎาเทคนิคมิวเซียมนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีรถโบราณมากที่สุดในประเทศไทย ตอนนี้นะคะมิ้นก็มีวิทยากรมาให้คำแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับรถโบราณมากมายเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่หญิง
สวัสดีค่ะ
ก็อยากจะสอบถามเกี่ยวกับประวัติของรถโบราณต่างๆนี้ค่ะ แล้วที่เจษฎาที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ประวัติมียังไงบ้างคะ
ก็ที่นี่นะคะก็ก่อตั้งขึ้นโดยคุณเจษฎาเดชสกุลนิตนะคะ ก็เป็นนักธุรกิจชาวไทยนะคะ แต่ว่ามีความชื่นชอบเรื่องเครื่องยนต์กลไกนะคะ
อืม
เกี่ยวกับรถยนต์แต่ละยุคแต่ละสมัย
อืม
ก็เลยเริ่มสะสมตั้งแต่เจ้าคันนี้ค่ะ เป็นคันแรกหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพิพิธภัณฑ์นะคะ จะอยู่ในโลโก้นี้ด้วยโลโก้เจษฎาด้วย
อ๋อตัวเปิดตัวกันเลยทีเดียว
ใช่ คันนี้เป็น Messerschmitt KR 200 ค่ะของเยอรมันนะคะ ตัวพิเศษของเขาเนี่ยคือ body ด้านนอกทั้งหมดเนี่ยเป็นชิ้นส่วนเดียวที่ผลิตเครื่องบินนะคะ คือแบบเดียวกันที่เอาไว้ผลิตเครื่องบิน
อย่างนี้มันบินได้ปะคะ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะเป็นรถยนต์นะคะ ดูด้านในกันนะคะ ประตูเขาก็จะเปิดแบบนี้
โอตาระ
นั่งได้2ท่านนะคะ
ฮอตเวอร์
แฮนด์หรือว่าที่บังคับก็จะเป็นหน้าปัดนะคะ จะเป็นแบบเครื่องบินหมดเลย เพราะว่าบริษัทเนี้ยยุคนั้นเขาผลิตเครื่องบินมาก่อน
อุ้ยสามารถวิ่งได้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
ตายแล้วรถเล็ก เราก็มาดูกันที่คันต่อไปนะคะ พี่แนะนำเลยดีกว่าคันนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ คันนี้เป็น BMW Isetta นะคะ เป็นรถสัญชาติเยอรมัน ประหยัดเหล็กนะคะ ในยุคนั้นหลังสงครามโลก แต่ละประเทศก็จะผลิตรถให้ประหยัดเหล็ก คันนี้ก็ประหยัดเช่นกันค่ะ มีประตูปิดเดียว
โอ้ยเปิดประตูอีกแบบนะคะเนี่ย
พวงมาลัยก็จะเด้งออกมาอย่างนี้นะคะ รถปัจจุบันก็จะมี 2-3 ประตูก็จะใช้เหล็กไหล
เน้นการประหยัดเหล็กเนาะ
ค่ะ แล้วก็จะมีทางออกด้านบนนะคะ เป็นกฎหมายของเยอรมัน
อ๋อ หรือสมัยนี้ที่เขาเรียกกันว่าซันรูฟหรือโมลูฟเป็นไงล่ะสมัยก่อนก็มีนะจ๊ะ
แต่อันนี้จะเป็นในนี่นะคะ กฎหมายของเยอรมันเขาถ้าสมมุติว่าเกิดการชนกระแทกกันด้านหน้า จะได้สามารถช่วยคนเจ็บออกทางด้านบนได้
อ๋อสมมติว่าชนปุ๊บอะชนปั๊บปังก็เด้งขึ้นบนเลย <laughs> เออใช้ได้นะคะความคิดนี้ดีใช้ได้ใช้ได้
ค่ะ
สมัยนี้น่าจะเอามาลองใช้นะรถรุ่นใหม่อะแบบชนปั๊บปั๊บตึงอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคันที่3คันนี้นะคะ รถโบราณมากตัวนี้จะเป็นผ้ายาง
เดินเข้ามา
ก็เดี๋ยวให้พี่หญิงมาแนะนำกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เรียกได้ว่าอยู่ในยุคที่ช่วงประหยัดเหล็กนะคะ คันนี้เป็นวีโลเล็ก
ช่วงสงครามโลกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ วีโลเล็กของประเทศเช็กโกสโลวาเกียนะคะ คันนี้ถือได้ว่าออกแบบมาได้เยี่ยมนะคะ เพราะว่าจะใช้เหล็กแค่เฉพาะโครงแล้วก็เอาวัสดุที่ประเทศ
อ๋อ
เช็กโกเนี่ยมีอยู่แล้ว เช็กโกจะเก่งเรื่องหนัง
เก๋ๆ นี่เป็นหนังอะไรอะคะ
เป็นหนังของประเทศเช็กโกค่ะ ที่เขาไว้เย็บรองเท้าอะค่ะ เป็นหนังเป็นผ้าใบอย่างเงี้ยค่ะ
คันนี้ยังขับได้จริงอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ 70% ของรถในพิพิธภัณฑ์นะคะ ยังสามารถใช้งานได้
คันต่อมานะคะเนี่ยเดอโรลีนค่ะโอ้โหตัวนี้สวยมากส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะเห็นกันในหนังตามแบบ ในทีวีอาจจะเห็นกันบ่อยมากเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่หญิง
คันนี้นะคะเป็น DMC DeLorean Monitor Company นะคะ ผลิตโดยวิศวกรทั้งหมด 15 ประเทศตามธงด้านข้างนะคะ แล้วก็รถเนี่ย body ด้านนอกทั้งหมดจะทำจาก stainless steel ทั้งคันนะคะ ประตูจะเปิดเหมือนปีกนกแบบนี้ทั้งสองด้าน
โอ้ย เรามาต้อนรับยุคน้ำท่วมกันตอนนี้ดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้รถแอนเรือ สามารถขับได้และอยู่ในน้ำได้ในเวลาเดียวกัน ใช่ไหมคะพี่หญิง
ค่ะ คันนี้เป็น Amphicar นะคะของเยอรมันนะคะ เป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ
เยอรมันอีกแล้ว
ก็คือเป็นได้ทั้งรถแล้วก็เรือ ใต้ท้องรถก็จะออกแบบมากับคล้ายกับท้องเรือนะคะ แล้วก็จะมีระบบใบพัดนะคะ ควบคุมอยู่ทางด้านหลัง แล้วก็ ถ้าลงน้ำนะคะ ระดับน้ำก็จะอยู่ใต้เส้นสีขาวนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวจมนะคะ เพราะระบบการรั่วซึมสมมุติว่าลอยหน้าต่างประตูนะคะ เราก็จะมีระบบภายในอะค่ะ ดูดน้ำออกจากภายในรถออกท่อไอเสียก็จะอยู่ทางด้านบน ใบพัดก็จะอยู่ทางด้านหลัง
สำหรับคันนี้นะคะมหัศจรรย์มากมันตื่นเต้นมาก เป็นรถที่ทำมาจากกระดาษค่ะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลย พี่หญิงช่วยพูดถึงประวัติของมันทีนะคะ
คันนี้ก็เป็นทาบันนะคะของประเทศเยอรมันตะวันออกนะคะ ผลิตมาจากกระดาษผสมเรซินนะคะ
กระดาษล้วนๆเลยค่ะ
แล้วก็อัดขึ้นรูปนะคะ แล้วก็เคลือบหลายๆชั้นแบบนี้
แต่แข็งมาก
ปัจจุบันก็ยังสามารถใช้งานได้นะคะ รถคันนี้ในยุคนั้นนะคะ ต้องรอรับรถนะคะ ถึง 17 ปีเลย
อืม
เนื่องจาก
17เลยเหรอคะ
ใช่ กำลังการผลิต
อย่างนี้หนูต้องสั่งตั้งแต่เกิดแล้วก็ตอน17ได้ขับพอดี
<laughs>
ใช้ได้เลย
เพราะว่ากำลังการผลิตในประเทศเยอรมันตะวันออก แล้วก็กระบวนการผลิตเนี่ยค่ะ มันยุ่งยาก มันก็เลยต้องใช้เวลานานหน่อยเดี๋ยวพาไปดูรอยต่อืด้านหลังนะคะ
อ ม
เชิญค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นรอยที่มันร่อนแล้ว
อ
ด้านบืนที่ยังเคลือบอยู่เนี่ย
ม
คือสามารถโดนน้ำได้ แต่ถ้าไปรอยแบบนี้ไม่สามารถโดนน้ำได้
เพราะว่ามันเป็นกระดาษใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นเรามาเข้าประเด็นของเรากันเลยดีกว่าค่ะ คำถามสำหรับวันนี้นะคะก็คือ รถอะไรคะที่มีค่ามากที่สุดในประเทศไทยคะ
ในประเทศไทย
ใช่แล้ว
<laughs> ถ้าในประเทศไทยไม่ทราบนะคะ แต่ถ้าเป็นของที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์เจษฎาเทคนิคมิวเซียมนะคะ เรียกได้ว่าทุกคันที่จอดอยู่ในนี้นะคะ มีคุณค่ามากทางจิตใจของคุณเจษฎานะคะ
อืม
ก็คือรักรถทุกคันค่ะ
อืม เพราะว่าคนอื่นได้มาเห็นก็ยังตื่นเต้นเลยเนาะ
ใช่
ก็ได้ทราบคำตอบกันไปแล้วนะคะว่ารถที่มีค่าเนี่ยนะคะไม่จำเป็นต้องขึ้นด้วยเงินค่ะ ทางจิตใจเนี่ยมีคุณค่ามากกว่า ก็เดี๋ยววันนี้ขอขอบคุณพี่หญิงมากนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะวันนี้รายการก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย